ใครอยากเล่นมายากลเป็นเชิญทางนี้ครับ วันนี้ผมไปเจอของสุดเฟี้ยวมาใหม่ครับ เป็นเซตฝึกเล่นมายากลขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เริ่มต้นครับ ราคากล่องเลย 25 บาทเท่านั้นเฮ้ยสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ใครอยากเล่นมายากลเป็นต้องดูวิดีโอนี้ครับ วันนี้ผมไปเจอของสุดเฟี้ยวมาครับ นี่อยู่ตรงหน้านี้ครับ มันคือเซตฝึกหัดเล่นมายากลสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ แล้วราคาแค่แบบ 25 บาทนะครับ แค่ 25 บาทก็เป็นนักมายากลได้แล้ววู้เย้ ฮู้ ว้าวเจ้าแก้วว้าว ว้าวไม่น่าเชื่อนะครับ อุปกรณ์มายากลเนี่ยสมัยก่อนแพงมาก ชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยเลยก็มีบางชิ้นนี่แบบ 400-500 เลยนะครับ แต่อันนี้ครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าใน 1 กล่องเนี่ยผมซื้อมา 25 บาทใช่ไหมครับ แล้ว 1 กล่องมันมี 15 กลด้วยกันให้เราเล่นครับเท่ากับว่าทั้ง 3 กล่องที่ผมซื้อมาเนี่ยมีทั้งหมด 45 กลเลยครับเฮ้ยแล้วแบบ 75 บาทได้ 45 กลน่ะโคตรคุ้มมาคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับใช่ไหมเดี๋ยวนี้เรามาแกะกล่องลองศึกษาลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับซึ่งอุ้ยกล่องหนึ่งมันมี 15 กลแล้วอ่ะผมแยกเป็น 3 วิดีโอเลยแล้วกันนะครับวิดีโอละ1 กล่อง 1 กล่อง 1 กล่องนะวิดีโอแรกนี้เอามาโชว์ให้ดูก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยผมไม่ได้มา 3 กล่องนะครับ มาครับวิดีโอแรกส่วนนี้เอากล่องไหนดีหลับตาจิ้มครับ1 2 3เอาตรงนี้กันจึ๊กอ่ะเฮ้ยไม่ใช่แม่จิ้มนี่ดิอ่ะ ปุ๊บนี่เลยกัน <laughs> สุ่มอะไรกับผมเนี่ยอ่ะลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ากล่องแรกนี้มีอะไรบ้าง 15 กลครับ มาดูกันเลยครับ มาดูกันเลยครับ คือตอนแรกที่ผมเจอมาเนี่ย ผมสงสัยมากเลยครับว่านี่เหรอ15 กลจริงๆเหรอกล่องเล็กแค่เนี้ยกล่องประมาณฝ่ามือเองเห็นไหมกล่องเล็กนิดเดียวแล้ว15 กลแล้ว25 บาทมันต้องถูกอะไรเวอร์ขนาดนี้นะ ต้องมี15จริงๆไหมไม่ใช่เปิดมามีแค่ 2-3 อันนะแต่รูปข้างในค่อนข้างบอกชัดเจนอยู่เหมือนกันนะแต่ละกล่องจะรูปไม่เหมือนกันนี่เห็นนะ ก็คาดว่าคงจะเหมือนนะหวังว่าจะเหมือนนะครับ <laughs> ต้องมีคู่มือด้วยนะไม่มีแล้วไม่เป็นนี่ตายเลยนะ มา ปึ๊บปิ้ง อ๋อคือแบบเป็นมาแต่ยังไม่ได้ประกอบเลยเนี่ยนะ15 กลเวอร์เวอร์เวอร์ไม่ถึงแน่นอนโมแน่อันนี้เป็นไม่ได้ครับอันนี้ผมไม่เชื่อนะครับเวอร์ไป แต่พอมาคุ้นๆคล้ายๆไอ้เซตมายากลที่ผมเคยรีวิวเมื่อก่อนเลยไหน 15 trick นี่มี1 2 3 4 5ฮันแน่ฮันแน่ มีแค่5เองครับ อะไรครับหรือว่าที่เขาบอก15 trick นั่นหมายความว่า รวมกัน3กล่องนี่เหรอ ใช่เหรอ What ไม่ใช่อะให้มีอีกอันนึงมีอีกอันนึงหุ้ยดีเก็บไม่หมดอ้าวใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นของกล่องเฉยๆครับ มีแค่5กลเองครับอ้าวหรือว่านั่นแหละครับมันรวมกันเป็น3กล่อง15กลอย่างเงี้ยครับ <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรครับค่อยแกะดูกันต่อไปแล้วกันวันนี้ครับเรามาดูกันว่า5กลใน EP แรกเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับมาดูกันครับ มาครับผมเอามายากลแรกสุดนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับมายากลนี้เรียกว่า Puzzling Boomerang นะครับเขาเขียนชื่อมาแบบนั้นนะครับวิธีการเล่นง่ายๆมากครับสังเกตนะครับอันนี้ตัวสีเหลืองจะยาวกว่าส่วนตัวสีแดงจะสั้นกว่าเห็นไหมครับแต่ผมสามารถยืดตัวสีแดงได้นะครับดูนะครับถ้าผมยืดมัน ยืดมัน ยืดมัน โอเคเห็นไหมครับแค่นี้ตัวสีแดงก็จะยาวกว่าสีเหลืองแล้วเห็นนะ แต่ถ้าอยากให้เหลืองยาวกว่าเราก็สามารถยืดใหม่อีกได้เหมือนกันครับยืดนะยืดนะ ยืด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  โอเคเห็นนะ แค่นี้เหลืองก็ยาวกว่าละง่ายๆครับแค่ยืดมันนะอันนี้ใครก็ทำได้นะครับให้ดูก่อนนะมันเป็นกระดาษเปล่าๆนะไม่ได้ว่ากระดาษยืดหยุ่นอะไรได้นะครับแต่มันมีทริคอยู่ครับเรียกว่าเป็นพลังลมปราณที่ผมฝึกมากว่าเป็น10 ปีนะครับสั้นกว่าอีกแล้ว เอาแดงยาวกว่ากันนะผมชอบแดงมากกว่า โอเค นะแค่นี้แดงก็ยาวกว่าละ <laughs> เฉลยมายากลนี้ไม่มีอะไรยากครับมันเป็นเรียกว่าภาพลวงตาอันนี้เพื่อนหลายคนน่าจะรู้แหละแต่เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ ปิ้งมันขนาดเท่ากันครับเท่ากันทุกด้านรูปเหมือนกันขนาดเท่ากันเป๊ะเลยครับแต่สิ่งที่ทำให้ตาเรามองต่างกันเพราะว่าตำแหน่งที่วางครับถ้าเราวางใกล้มันก็จะเห็นใหญ่ถ้าวางไกลก็จะเห็นเล็กครับคล้ายๆกับเวลาเรามองภาพอะไรปกติเนี่ยแหละครับเราดูห่างๆได้ชัดๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมดูนี่ดูเห็นไหม ดูแบบคนละเรื่องเลยอันนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวอันนี้ทั้งเล็กสั้นขยันซอยเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง เพ <laughs> ราะว่ามันดูเล็กดูสั้นกว่าเยอะมากนะครับพอยิ่งเข้าใกล้กันก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นไปอีกเพราะว่ามันมีข้อเปรียบเทียบไงบางทีอยู่ไกลบางทีมันไม่มีข้อเปรียบเทียบมันจะดูยากหน่อยนะครับแต่ยิ่งใกล้เนี่ยปุ๊บเปรียบเทียบเลยเฮ้ยโอ้โหนี่เล็กว่ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยความสนุกอยู่ที่การนำเสนอของเราไม่ใช่ว่าเล่นอย่างนี้ครับเพื่อนๆดูนะครับอันนี้ยาวกว่าอันนี้สั้นกว่าดูนะครับผมจะเปลี่ยนให้มันยาวกว่าครับปั๊บเป็นไงยาวกว่าแล้ว <laughs> อันนี้มันก็คือแบบมันก็ดูไม่ใช่มายากลไงดูจะเป็นเหมือนแบบภาพลวงตาเป็นวิทยาศาสตร์มากเกินไปนะครับถ้าจะเล่นให้เนียนครับต้องยืดยืดพร้อมกับสลับที่ไปเข้าใจไหมเราช่วยให้คนดูอย่างนี้ก่อนนะครับนี่แบบนี้ด้านสีแดงยาวกว่าสีเหลืองสั้นกว่านะครับแต่ผมจะยืดสีเหลืองให้ยาวกว่าด้วยวิธีนี้ครับนี่ครับจังหวะเราหยิบขึ้นมาครับให้เราเอามือปิดเหมือนเราดึงยืดอ่ะแล้วจังหวะที่ยืดไปอ่ะเลื่อนไปข้างหน้าด้วยเพื่อความเนียนนึกออกไหมดูนะครับเนี่ยผมจะทำให้สีเหลืองยาวกว่าสีแดงให้ได้นะครับดูนะครับ โอเคทีนี้ดูครับ เห็นไหม เราต้องเนียนแบบนี้ครับแล้วก็วนไปวนมาเรื่อยๆครับผมอยากให้สีแดงยาวกว่าอีกอะกลับมาใหม่อ่ะยืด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  โอเค นี่เห็นไหมแดงดูยาวกว่าแล้วด้วยความที่เราเอามือปิดแบบนี้เราลูดออกนะครับมันทำให้คนนึกภาพตามว่ามันกำลังยืดอยู่กำลังยืดกำลังยืดอยู่ครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ก็เท่าเดิมเลยนะครับจะเป็นภาพลวงตาหลอกครับปึ้งวางเห็นไหมเอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกทีนี่นะครับยืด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 โอเค เห็นไหมประมาณนี้ครับนี่แหละกลที่หนึ่งในกล่องนี้นะครับมาเราไปดูกลต่อไปดีกว่าครับสอนเล่นแบบฉบับจับมือทำเลย มาในคนที่2นี่นะครับชื่อเต็มของเขานะครับก็คือ Coin Paddle นะครับผมจะแปลเป็นภาษาไทยไงเดียมันคือไม้ดูดเหรียญแล้วกันเวลาถ้าเราใส่เหรียญอะไรลงไปมันจะดูดปุ๊บแล้วหายไปเลยนะครับซึ่งแบบเฮ้ยจริงเหรอครับมันจะดูดหายได้อย่างไรครับเนี่ยที่ผมลองใส่เล่นดูมันก็ไม่ได้หายอะไรมันก็ปกติอยู่ปกติใช่ไหม นะครับแต่ว่าเราต้องเสกคาถามันก่อนนะครับพอเสกคาถาแล้วแบบปุ๊บมันจะทำให้เหรียญนี่มันหายไปได้นะครับ ดูนี่ไม้เปล่าๆนะครับแล้วเราวางเหรียญลงไปก่อนนะครับทีนี้ครับเราต้องเสกคาถาครับอาบาคราดาบรา นี่เรียบร้อยครับหายไปแล้วอ๋อหายจริงเหรอ นี่ครับหายไปแล้วเห็นไหม บางคนก็บอกโอ้โหพี่ก็คว่ำไปอีกด้านสิคว่ำอีกด้านยังไงเหรียญก็หล่นสิเนี่ยมีที่ไหนล่ะเห็นไหม ก็บอกแล้วว่ามันดูดเหรียญจะหายไปจริงๆครับเห็นไหมไม่มี เนี่ยเฮ้ย เขาดูดเหรียญหายไปเลยไม่มีอ้าว มาทำไงแล้วเหรียญผมอ้าว อุ้ยดีนะไม่ได้ใช้เงินจริงไม่ใช้เงินจริงนี่เรียบร้อยเลยครับการจะเสกกลับมาครับก็อาบาคาดาบรา นี่แค่นี้เอง <laughs> เห็นไหมครับ ทีนี้ครับเขาบอกว่าพอมันกลับมามันจะไม่กลับมาเหรียญเดียวครับมันจะกลับมาทั้งสองด้านเลยครับเฮ้ยจริงเหรออย่าบอกนะว่าด้านหลังนี้ก็มีเหรียญเหมือนกันมามีจริงหรือเปล่าครับ1 2 3เฮ้ยจริงด้วยอ้าวแล้วสุดมีเหรียญสองด้านเลยอ่ะเอ้า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อย่างนี้ผมก็รวยแล้วครับใช่ไหม แจ๋วเลยครับทีนี้อ้าวเฮ้ย อ้าว กลับมาได้แต่ออกไม่ได้ครับเหรียญติดตลอดกาลอ้าว อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือวิธีการเล่นนะซึ่งตอนที่เล่นน่ะผมอาจจะเนียนมั่งไม่เนียนมั่งต้องขออภัยด้วยจริงๆผมไม่ได้เป็นมือโปรขนาดนั้นครับแต่อันนี้เดี๋ยวผมสอนเล่นแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงอันเนี้ยเป็นหนึ่งในกลที่ผมชอบมากๆสนุกมากๆครับอ่ะให้ดูกันแบบช้าๆชัดๆอีกทีนะครับอันนี้คือตัวไม้ของเราตัวเหรียญของเราและด้านหลังว่างเปล่าเห็นไหม อันนี้ด้านหน้าจะเป็นปกติอย่างนี้อันนี้ด้านหลังว่างเปล่านะครับเห็นป่ะ แต่อยู่ดีๆเหรียญมันก็มาสองข้างเองเฉยเลยได้ยังไงงงเห็นไหมอย่างนี้ อ้าวอ้าว เอ๊ะ เอ้ยไปเหรียญหนึ่ง เฮ้ย เอา <laughs> เอามาสองเหรียญ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นนี่ครับเขาเรียกว่าการสไลด์เราต้องใช้การสไลด์ในการหลอกครับสไลด์ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูก่อนนะครับเหรียญตัวนี้ เอ้ยมันหนีเหรียญนี้หนีเนี่ยมายากลของจริงแกะปุ๊บเหรียญกระโดดหนีเลยครับ อ่ะดูครับเรามาดูความลับของเจ้าไม้ตัวนี้ก่อนนะครับอันดับแรกครับที่เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยทำไมผมสามารถใส่เหรียญแล้วมันหล่นได้แล้วตอนหลังใส่ไม่หล่นครับสองด้านมันไม่เหมือนกันครับด้านนี้เป็นด้านที่ใหญ่หน่อยเวลาวางเหรียญแล้วมันจะหล่นอันนี้คือเหมือนเอาไว้หลอกคนก่อนว่าเหรียญมันจะไม่ติดนะอะไรเงี้ยหลอกให้คนตายใจอ่ะพูดง่ายๆอ่ะปึ๊บไม่ติดนี่อันนี้คือจะไม่หล่นเห็นไหมจะหลุดออกมาส่วนด้านนี้ครับมันจะติด วางไปแล้วติดเลยเห็นไหมไม่หล่น นี่คือกลทริคแรกของเขานะครับว่ามีด้านหนึ่งพูดง่ายๆคือเราต้องหลอกให้คนเชื่อก่อนว่าเนี่ยไอ้เจ้าเหรียญเนี่ยมันไม่ติดนะในร่องเนี้ยวางแล้วมันหล่นนะมันจะพลิกคว่ำไปคว่ำมาไม่ได้นะคนจะได้เชื่อไงประมาณนั้นนะครับ โอเคทีนี้ครับเราเล่นจริงครับเหมือนที่ผมบอกครับใช้การหมุนมือครับหมุนแบบไหนเดี๋ยวต้องดูด้านเดียวกันจะได้ไม่งงใช้การหมุนแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมใช้นิ้วโป้งแค่นิ้วโป้งนิดเดียวครับขยับนิดเดียวปึ๊บไปกลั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 บเอาใส่เหรียญดีกว่าจะได้ไม่งงนะ อ่ะโอเคปึ๊บเนี่ยด้านเราชูมืออยู่ใช่ไหมครับด้านนี้ชูเหรียญขึ้นครับแต่พอไปอย่างนี้ปุ๊บจะเป็นด้านที่ชูมาแต่ว่าเหรียญหายไปข้างหลังแล้วถูกป่ะ ถ้ากับว่าเราก็จะสามารถพลิกแพลงเลือกด้านได้ตามใจชอบถูกไหมปึ๊บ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 แล้วจังหวะหมุนเนี่ยใช้จังหวะไหนจังหวะเดียวกับการพลิกฝ่ามือปกติครับเวลาเราโชว์ด้านหลังอ่ะอันนี้ผมจับแบบธรรมดาก่อนนะถ้าเราโชว์ด้านหน้าอย่างนี้ด้านหลังแบบนี้ใช่ไหมด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าด้านหลังทีนี้ครับจังหวะที่พลิกครับมันจะเป็นจังหวะที่เร็วมากครับพลิกอย่างนี้ให้เราใช้การสไลด์ที่ผมสอนเมื่อกี้จังหวะที่เราพลิกครับดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมมันก็จะเหมือนว่าเราพลิกมาอีกด้านหนึ่งแต่ว่าเหรียญไปอยู่ด้านหนึ่งแล้วนะกลับมา ถ้าเป็นช้าๆนะครับ อย่างนี้ นะครับซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่ามันหันใส่กล้องอย่างนี้นะครับผมเป็นด้านนี้จะถนัดดูนะครับเห็นนะ เฮ้ย คือจังหวะที่มันหมุนมันเร็วมากจนมันไม่สามารถมองทันหรอกครับถ้าภาพช้าเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณไม่ได้ดูให้ดีครับก็จะมองว่าแบบเราพลิกแบบนี้ธรรมดาจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับทีนี้อยู่ที่การหลอกล่อของเราแล้วครับเราจะหลอกล่อว่าเฮ้ยจะเสกให้มาหรือว่าอะไรยังไงครับเหมือนอย่างเงี้ยถ้าเสกให้หายครับให้เราเอามือลูบอย่างนี้ครับ เห็นนะ เห็นนะ แต่มันจะมีจังหวะที่เราอย่าพลาดอย่างเช่นอย่างนี้ครับดูนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่เร็วพอหรือว่าแบบพลาดจริงๆคนจะมองเห็นว่าเราขยับนิ้วโป้งดูดีนะครับ เห็นนะถ้าเราเห็นก่อนเหมือนจะเป็นจังหวะที่มือผ่านมาปิดตรงนี้หมดพอดีถึงจะขยับได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลักๆแล้วนิ้วโป้งไม่เป็นไรครับเราเน้นตรงนี้เพราะถ้าเกิดเราไปมัวแต่สนนิ้วโป้งใช่ไหม เห็นหมดถูกป่ะเราสนใจตรงนี้ก่อน สนใจตรงนี้ก็ บางทีมันจะเป็นจังหวะนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบมาครับ มันเร็วอ่ะคือจริงๆมันทำเร็วมันไม่ทันนั่นหรอกเน้นแค่จังหวะตรงนี้พอนะครับ เห็นนะถ้าทำเร็วๆมันก็จะเนียนแต่ถ้าช้าไม่ได้อันนี้ห้ามช้าเด็ดขาดข้างอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นนี้ดันเนียนครับ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะอย่างเงี้ยครับเร็วเลยครับ มันก็ต้องแบบเร็วหรือว่าขยับด้วยนิดนึงครับเช่นนี้ครับมา หายไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเวลาเราเล่นครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราจะเล่นว่าหายหรือมีก็แล้วแต่ครับสมมติว่าเล่นหายก่อนปึ้งหายไปทั้งสองด้านครับพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูอ้าวหายจริงครับพลิกด้านหาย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 เห็นไหมหายสองข้างเลยครับทีนี้เสร็จกลับมาครับ พอเสร็จกลับมาเสร็จเปิดอ้าวแม่งมาสองข้างเลยอะไรประมาณนี้นะครับไปฝึกกันดูครับอันนี้ใช้การสไลด์และหักข้อมืออย่างนี้นะครับไปลองเล่นกันดูอันนี้ผมก็ยังไม่เนียนยังมีผิดพลาดบ้างนิดหน่อยนะครับไม่ได้เล่นนานมือแข็งปวดข้อมือหมดเลยเนี่ยนะครับแต่การเล่นเป็นแบบนี้นะครับนี่ผมมาเฉลยมายากลเลยนะครับนี่เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ และกลสุดท้ายใน EP แรกนี้นะครับเรียกว่ากลอ่านใจครับมันจะมีลูกเต๋าและกล่องนี้อยู่ซึ่งเป็นกล่องทึบทั้งหมดสีดาเลยนะไม่ได้มีทริคหลอกอะไรนะครับนี่ ไม่มีนะเห็นไหม เป็นกล่องเปล่าๆนะครับเปล่าๆปิดไม่มีอะไรเลยนะครับทีนี้ครับไอ้เจ้าลูกเต๋าเนี่ยมันจะมีรูปและสีแตกต่างกันอยู่นะครับให้เราแบบสุ่มใส่ลงไปแล้วก็เป็นการเดาใจครับสมมุติว่าเราให้คนที่ดูเราอยู่อะเลือกอะให้คุณนะเลือกเลยว่าจะเอารูปไหนขึ้นสมมติว่าเอารูปพิซซ่าเนี่ยขึ้นนะครับให้ใส่ลงไปในกล่องแบบนี้รูปพิซซ่าขึ้นอย่างนี้แล้วก็ปิดอย่างนี้ทีนี้ผมมีหน้าที่ในการเดาครับว่ารูปที่ขึ้นมาเป็นอะไรผมต้องเดาให้ถูกว่าต้องเป็นพิซซ่าถึงจะถูกแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะจะได้เข้าใจตรงนี้เพื่อความซื่อสัตย์นะครับผมจะหันหลัง ทำตรงนี้แล้วก็ใส่มืออย่างนี้เลยนะครับจะได้แบบว่ารู้ว่าเอ้ยผมไม่ได้แอบดูจริงๆนะหลังกล้องไม่มีใครด้วยนี่ผมถ่ายอยู่คนเดียวเลยนะครับอ่ะโอเคนะ นี่ผมไม่รู้แล้วนะผมหมุนมั่วนะหมุนมั่วนะ นี่ครับหมุนมั่วนะไม่รู้นะตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้ที่อยู่ข้างในคืออะไรนะครับ นะ นี่นะมันคือรูปนี้นะครับที่อยู่ข้างในโอเคไหม นะ รูปนี้นะครับอยู่ข้างในอยู่นะ โอเคนะปิดเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะ นี่ครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมันคืออะไรนะครับ ดูกันครับ มาผมขอดูนิด เอาอ่านใจก่อนเมื่อกี้มันจะน่าจะพอมองภาพย้อนหลังจากกล้องได้เดี๋ยวกันนะ มันเป็นลักษณะคล้ายๆลูกบอลแต่ว่าไม่ใช่เดี๋ยวกันนะ ลูกรักบี้แน่นอนครับลูกรักบี้ผมมองเห็นความแบบว่าเรียกว่าอะไรอะผมสามารถมองย้อนเวลาได้นิดนึงเห็นเป็นรูปแบบเหมือนรูปรักบี้อยู่อย่างนี้ ใช่ไหมครับเรามาลุ้นกันครับว่าใช่รักบี้หรือเปล่านะครับ1 2 3รักบี้จริงด้วยครับ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมผมหันหลังเลยนะผมจับจากข้างหลังไม่ได้มีหันมาดูเลยนะครับ <laughs> โถ่ บอกแล้วครับผมอ่านใจได้อ่านใจตัวเองด้วย อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือกลที่3ของเราครับโอเคครับจบไอ้ลืมสอนแน่มาเดี๋ยวผมสอนครับว่ามันทำยังไงนะเราต้องมาดูกันใกล้ๆชัดๆตรงนี้ครับตรงนี้ครับมีทริคนิดเดียวครับแต่ว่ามันต้องใช้ความเนียนและความไวนิดนึงครับตรงนี้ครับผมไม่ได้อ่านใจได้จริงหรอกหรือว่าไม่ได้จำไม่ได้แบบมีทริคในการตรงกล่องตรงนี้ด้วยนะครับทริคอยู่นิดเดียวตรงนี้ครับคือฝามันค่อนข้างใหญ่และสามารถปิดได้ทุกด้านอันนี้คือด้านที่ใส่กล่องอย่างนี้ใช่ไหมครับผมสามารถปิดด้านนี้ก็ได้ หรือว่าจริงๆผมก็สามารถ ถอดขึ้นมาเพื่อปิดด้านนี้ก็ได้นึกออกไหม นึกออกไหม เมื่อเรามองมุมข้างหน้าปุ๊บครับก็เหมือนผมถือกล่องธรรมดาปกติถูกป่ะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วผมไปทำอะไรบางแอบดูอะไรยังไงตรงไหนครับ แล้วมีทริคนิดนึงครับคือตรงนี้หลังจากบอกว่าให้คนเลือกรูปเสร็จแล้วเลือกรูปดาวแล้วกันเอารูปดาวขึ้นบนอย่างนี้นะครับให้คนปิดฝาด้วยเพื่อความเนียนครับคนปิดฝาให้เราปุ๊บแล้วเมื่อกี้จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าผมหันหลังเอามือไว้อย่างนี้นะครับนี่แหละครับจังหวะที่ผมรับกล่องมาอยู่อย่างนี้ครับพอวันที่ผมหันตัวครับพอผมเริ่มหันตัวครับผมเริ่มพลิกกล่องแล้วครับพลิกยังไงครับก็คือเนี่ยครับที่พลิกอย่างนี้ครับปุ๊บ นึกออกไหม นึกออกไหมเรารีบพลิกทันทีเลยจังหวะที่เราหันหลังครับแต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงมันจะมีเสียงเนี่ยถ้าฟังนะ ถ้ามีเสียงนี้เรียบร้อยเลยครับเราต้องทำให้เงียบและเนียนที่สุดครับเอาใหม่อีกทีนะแต่ข้างหลังแล้วกันสมมติว่าผมกำลังหันอยู่นะครับว่าผมรับมาผมกำลังหันหมุนอย่างนี้อยู่นะครับกำลังหมุนครับตื้อจึ๊บอย่างนี้ เสร็จก็ยกขึ้นมาข้างหน้ามันก็จะภาพเหมือนเดิมแล้วภาพเหมือนว่ากล่องเมื่อกี้ก่อนที่จะเปลี่ยนเลยครับแต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ผมเห็นแล้วครับ ผมเห็นแล้วว่ามันเป็นรูปอยู่ตรงนี้ถือว่าผมก็เนียนทำเป็นอ่านใจอีดอ่านอ่านอ่านปิ้งพอรู้ว่าอะไรเดาถูกปุ๊บตอนนี้อีกสำคัญเหมือนกันเวลาเปิดเราอย่าเปิดแบบนี้นะ คนรู้เลยครับเวลาเราเปิดเราต้องเปิดและพลิกไปพร้อมกันครับเหมือนเวลาเปิดเราควรต้องแบบเตรียมจับเพื่อพลิกนิดนึงอ่ะถ้าเราไปจับแบบนี้เปิดอย่างนี้มันจะไม่เนียนครับเหมือนเราต้องใช้ประมาณเนี้ยจับอย่างนี้ครับทีนี้มาดูกันครับว่าใช่ไหมนะครับ1 2 3ใช่ครับเป็นรูปดาวจริงๆด้วยนี่ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องเป็นคนเปิดเองนะเราอยากให้คนที่มาเล่นกับเราเปิดนะไม่งั้นเขารู้หมดเลยนะเขาบอกเฮ้ยจริงเหรอรู้ได้ไงเปิดดูอ้าวเรียบร้อยเลยครับรู้เลยว่าอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยแหละกลนี้เป็นแบบนี้นะครับอันเนี้ยค่อนข้างยากนิดนึงใช้ความเนียนนิดนึงยิ่งตอนที่หมุนหันหลังแล้วกลับมาตอนนั้นแหละครับสำคัญมากถ้าเกิดว่าแบบเราจะเสียงดังนิดนึงนะ เรียบร้อยเลยครับแก๊ปขึ้นมานี่เขารู้เลยนะว่าเราใช้ทริคอะไรนะครับเราต้องอย่าให้เขารู้ครับว่าเวลาเราหมุนตัวกลับเนี่ยเราแอบเปลี่ยนฝามันอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องฝึกกันให้มากๆนะครับถึงจะเล่นได้นะทีนี้เราก็จะเล่นแถมอีกนิดนึงก็ได้นะครับเหมือนว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันจะยังอยู่ในนี้อยู่ใช่ไหมครับต่อไปเราจะส่งให้คนไปทำต่อใช่ไหมครับเราคนทำต่ออ่ะไปทำต่อสิเฮ้ยหายไปไหนเอ้า <laughs> อยู่ดีครับจังหวะพูดก็แอบเทครับเหมือนว่าถ้าเราอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยมันเนียนได้ครับบางทีเราอาจจะแบบทำเป็นคุยกับเพื่อนไปเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งไปให้นายทำใหม่ครั้งหนึ่งนะลองดูกันว่าจะได้ไหมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับอ้าวหาย <laughs> อะไรประมาณนี้ นี่นะครับกลที่3ครับเล่นแบบนี้นะครับเย้ นั่นแหละครับใน EP แรกนี้เอาไป3กลนี้ก่อนแล้วกันคือมันค่อนข้างยาวนะครับเพราะว่าผมเล่นให้ดูแล้วก็สอนแบบลงลึกเจาะลึกแบบกะให้เพื่อนเล่นเป็นเลยเพราะจริงๆแล้วอ่ะหน้ากล่องเนี่ยเขามี QR code ตรงนี้ให้สแกนได้นะครับเราสามารถไปสแกนดูวิธีเล่นได้ว่าแต่อันน่ะเล่นยังไงแต่เขาไม่ได้สอนเล่นครับเขาแค่เล่นให้ดูเฉยๆครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดแบบซื้อไปแล้วไม่รู้เล่นยังไงต้องมาดูวิดีโอของผมครับผมมาสอนแบบเจาะลึกลงให้เลยครับซึ่งผมก็ไปหาในเน็ตดูอีกทีเหมือนกันนะครับว่าคนนี้มาเล่นยังไงคนนี้เล่นยังไงนะครับ <laughs> แต่นั่นแหละผมมาสอนเป็นภาคภาษาไทยแล้วเพื่อนที่ซื้อไปเล่นก็ดูวิดีโอผมเป็นคู่มือได้นะครับว่าแบบอ๋ออันนี้ต้องเล่นแบบนี้แบบนั้นนะครับในที่เราสแกนตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอกวิธีเล่นเขาแค่ทำให้ดูเฉยๆทำให้เรายิ่งอยากรู้ไปอีกสงสัยเข้าไปอีกนะครับ <laughs> นั่นแหละครับนี่เพิ่ง EP แรกครับอย่างที่บอกครับมีอีก2ตัวครับแต่เมื่อกี้ที่ผมลองอ่านดูนะครับเขาบอกว่าสะสมไม่ครบซีรีส์นะแต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นคนละซีรีส์กันเท่าที่ดูรูปนะซีรีส์เนี้ยต้องมี3ชุดเพื่อจะให้เป็นไม่ใช่3ต้องเป็น5เลยใช่ไหมกล่องหนึ่งมันมี3มันบอกมี15กลก็แปลว่าจะต้องมี5กล่องเซ็ต5กล่องนะครับส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นน่าจะเป็นอีกอันหนึ่งเดานะว่าจะเป็นอีกอันหนึ่งเพราะมันสีไม่เหมือนเพื่อนหรือว่าเป็นชุดเดียวกันก็ไม่รู้นะดูไม่ออกไม่เป็นไรเอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดผมหาครบ5กล่องเดี๋ยวจะมารีวิวต่อละกันนะครับโอเคใน EP แรกนี้เอาแค่กล่องแรกนี้ก่อนนะครับ EP ต่อไปดูเลยนะครับกล่องสีน้ำเงินนี้ดูนะครับว่าอีก3กลจะเป็นอะไรนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากดูต่อไปต่อเลยครับวิดีโอต่อไปมายากลชุดที่2ครับมาได้ It's a magic. <laughs>